เอาละครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธ Isuzu ครับ ในงาน Bangkok International Auto Salon สองพันยี่สิบสอง ครับ และผมอยู่กับพี่ยศครับ พี่ยศสวัสดีครับ
พี่แมนสวัสดีครับ
พี่ยศฮะ ปีนี้เหมือนเดิมนะฮะ Isuzu แต่งกันแบบสดๆ นะครับ
ประชาคม Isuzu ขนาดใหญ่เลยครับ
มี อ่า
ด้วยความตั้งใจนะครับ ก็อยากเรียนว่าบริษัทเองก็ได้รู้จักกับทางผู้บริหารของทางสยามสปอร์ตใช่ไหมครับแล้วก็พี่แมนเองด้วย
ฮะ ครับ
เราก็อยากจะแบบเต็มที่กับที่งานนี้
ฮะ
แล้วเป็นเรื่องของ awareness จริง ๆ
ครับ
ก็เลยคิดว่าสิ่งสำคัญคือเรามีรถที่เป็นแบบรุ่นพิเศษจากโรงงาน
อ่า
อย่างเช่น
อ่า
X Series Speed
X Series
X Series Highlander
ครับ
เพราะฉะนั้นเจอรถรุ่นมาตรฐานก็มีรถรุ่นพิเศษตกแต่งมาจากโรงงาน
อ่า
ก็ให้ดูที่นี่
ครับ
จุดต่อไปก็คือเป็นเรื่องของรถที่แบบอยู่ในประชาคม Isuzu เช่นกัน แล้วก็เป็นรถแข่งครับ
รถแข่งเลย
เราจัดแข่งขันกับรายการที่ใช้ชื่อว่า Isuzu One Make Race มา สิบสาม ปีแล้ว
สิบสามปี
คันนี้เลยครับ
อ่า นี่ข้างหลังนี้
เรามีทั้ง หนึ่งจุดเก้า สามจุดศูนย์ คันนี้คือ สามจุดศูนย์ นะครับ
อ่า
เครื่องยนต์เดิม หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ใส่กล่องเพียงแค่ หนึ่ง ใบครับ แล้วก็คอนเซปต์คือทางคุณอ้า อี ซี ยู Shop ครับ ก็คือแรงไร้ควัน
ครับ
Turbocharger สเปคเดิมไม่ได้ยุ่ง หัวฉีดสเปคเดิมไม่ได้ยุ่ง
อ่า
เบ็ดเสร็จแล้วจากกล่องพ่วงขึ้นมาที่ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า
โอ้โห ประกันก็ไม่ขาด
ใช่ครับขับได้สะใจแต่เป็นความเดิม
นะ โอ้โห
แล้วก็ชุดช่วงล่างก็อยู่ในกลุ่มประชาคมเช่นครับ วัดบิสเคคี
อ่า อ่า
แล้วก็เบรกอะไรต่างๆมาครบหมดจาก เอ พี นะครับเป็นต้น
โอ้โห
แล้วเราก็เป็นไปตามกฎของ เอฟ ไอ เอ ครับ roll cage มาครบเบาะรถแข่งเข็มขัดนิรภัย
อ่า
หก จุด ถังดับเพลิง
อ่า
ชุดดับเครื่องยนต์มีครบหมด
เอามีครบหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้หมายถึงว่า
ผู้จัดก็จะจัดการให้เรา
อ๋อผู้จัดจัดให้เสร็จ
ใช่ครับ
นะ แล้วเราจ่ายตังค์เหรอหรือว่าไง
ใช่ครับ เราก็คือผู้อยู่เบื้องหลังของประชาคมนี้ แล้วก็ไปสนามแข่งขันที่พีระเซอร์กิต
อ๋อ อ่า
แก่งกระจานที่เพชรบุรี แล้วก็ที่สนามช้างบุรีรัมย์
อ่า
ครับ
แล้วผู้ที่สนใจคือใครลูกค้าหรือว่าไง
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าก็จะมาจาก Modify Shop นะครับ มาจากเจ้าของธุรกิจที่เป็นลูกเจ้าของนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นแบบเป็นคนรุ่นใหม่ ๆ แล้วก็มองว่ากิจกรรมกีฬามอเตอร์สปอร์ตนั้นสร้างความสามัคคีอย่างไร
อ๋อ อ่า
แล้วก็มองในแง่ของการที่จะขับรถแข่งใช้ความเร็วมาฝึกขีดความสามารถก็คือเข้าสนามแข่ง
อ่านะครับ ก็เป็นแพ็กเกจนะใช่ไหมเหมือนเป็นแพ็กเกจให้ลูกค้ามีกิจกรรม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ทำด้วยนะครับ แล้วขั้นต่อไปมีอะไรฮะ
ขั้นต่อไปนี้นะครับ ถือว่าเป็นประชาคมมาอีกหนึ่งอีเวนต์ครับ เมื่อครู่นี้คือ
อ่า
One Make Race ก็คือเขาเรียกสายเลี้ยว
อ่า
ตอนนี้คือสายตรง Quarter Mile ครับ
อ่า
สมัยพี่แมนก็จะเห็นภาพว่าออก
Quarter Mile
Quarter Mile คือ สี่ร้อยสอง เมตร
ใช่
รุ่นหลังใช้เรียกว่า Drag สี่ร้อยสอง
อ่า
เมตร เขาจะมาทำรถแข่ง แล้วก็ทำเป็นรถโชว์ทำเป็นรถบ้านแล้วก็แต่งนะครับ
อ่า
ตอนแรกเนี่ยพี่แมนอยากนึกถึงปีก่อนที่ยุทธเอารถที่เป็นแบบ dragster ดีเซลหน้ายาวเข้ามา
Dragster อ่า
แต่วันนี้เนี่ยก็อยากบอกว่าในความเป็นโทนก็อยากจะเน้นที่ โฟร์ บาย ทู สายหมอบ
อ๋อ
โฟร์ บาย โฟร์ สายลุยนะครับ
อ่า
ก็จะมีคันขาวสุดตรงนั้นเลยครับ ก็คือ
อ๋อ
เป็นของพ่อสุดเม้งซัง
อ่า
เขาก็จะเอา Highlander ครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อยกสูง โหลดเตี้ยเลย
อ่า
เมื่อก่อนรถสูงขนาดนี้ วันนี้ลงมาเป็นแบบ เจ็ดแปด นิ้วนะครับ
อืม
แล้วเขาก็drop เครื่องยนต์ทุกอย่างลงไปหมดเลยแล้วก็เก็บโล่งเลยครับ
อ่า อ๋อ
ห้องเครื่องยนต์นี่คือแบบโล่งมาก แล้วก็ครั้งแรกที่ในวงการเห็นนะครับเทอร์โบสี่ลูก
อ่า อ๋อ
ไม่เคยมีใครต่ออนุกรมเทอร์โบสี่ลูกมาก่อน
อ่า
แล้วก็เราเป็นคันที่เป็นแบบสายลุยนะครับ จะเห็นว่าการลุยเนี่ยเขาก็ยังคอนเซปต์ไว้ว่า V-Cross เนี่ยเป็นสปอร์ตออฟโรด มีความสปอร์ต มีความหรูครบ เขาก็เลยข้างนอกไม่ค่อยทำอะไรมาก แต่ไม่ค่อยทำก็เยอะเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ไปทำห้องเครื่องครับห้องเครื่องก็คือทำเต็มที่
ครับ
แล้วก็จาก ร้อยเก้าสิบ ขึ้นมาที่ สามร้อยแปดสิบ แรงม้า
อืม
วันนี้ก็อยากเรียนว่างาน Bangkok Auto Salon เนี่ยช่วยให้ภาพลักษณ์แล้วก็การรับรู้ชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยเอารถกลุ่มต่างๆ
อ่า
มาให้ลูกค้าเห็น แล้วก็ปิดท้ายครับด้วยรถที่เป็นรถที่อยู่ใน ที วี ซี ออนไลน์ของเรา
อ่า
ก็จะมีศิลปินที่ชอบ outdoor lifestyle รักโลกนะครับ
อ่า
แล้วก็มาใช้รถคันนี้ขับไปในเส้นทางธรรมชาติ แล้วก็ดูว่านี่คือสิ่งที่เราควรหวงแหนแล้วก็ดูแลไว้ ก็เลยเป็น Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads
อ๋อ
คันนี้ทั้งคันครับ แต่งโดย วี วี พี สี่คูณสี่ คุณหวี
อ่าก็จัดเต็มเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่งไปสักเท่าไหร่
คันวี
ตัว
พี เนี่ยประมาณ สามแสนสี่หมื่น
สามแสนสี่
แต่คือ one brand นะครับ เอ อาร์ บี ออสเตรเลีย
เอ อาร์ บี
ทั้งคันทั้งชุดป้องกันทั้งชุดช่วงล่าง
นะทั้งคัน อ่า
แต่ช่วงล่างนี่พี่แมน Amazing มาก พูดตรงๆครับ ยุทธปิดกั้น
เออเป็นไง
คือยุทธรู้สึกว่า Old Man Emu เนี่ยแข็ง
อ่า
เพราะว่าออสเตรเลียรถเขาใช้แบบ
อ๋อ
functional
เออเขาใช้ลุยจริงๆอ่า
พอเรามาใช้ประเทศไทยโหมันกระโดด มันกระเด้ง มันแข็ง ภาพต่างๆ ที่เราเคยจำเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ววันนี้ไม่ใช่ครับ
อ่า
อยากบอกว่าถ้าเราไปมองสินค้าแบรนด์ไทย ก็อันนี้ไม่ได้มีเจตนานะครับ ก็อยากบอกว่าเขาอะหนึบมากแต่นุ่มแล้วนุ่มเลย
อ๋อก็คือจูนให้รับกับคนไทยเลย
ขับแล้วแบบ ใช่ครับ ใช่ครับเขาจูนมาแบบดีมากเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ผ่านมาหลายปีเราไปปิดกั้นตัวเอง
โดยเฉพาะ อ๋อ
ล่าสุดยุทธทำรถตัวเองแบบนี้นะครับ
อ่า
แต่คันนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ได้ความเมตตาจากคุณหวีนะครับ ก็ทำอะไรมาครบหมด ขับแล้วแบบโห feel ดีมาก
สบาย
ไม่เหมือนปิกอัพสี่ประตูครับ
นะ
อารมณ์แบบคล้ายๆ เอส ยู วี มีความมั่นคงขับสนุก
เออ อ่า
นั่งสบาย
อ่าแล้วเห็นเทรนด์ตอนนี้นะครับของ
ครับ
Isuzu เนี่ยเหมือนว่าลูกค้าเนี่ยชอบแต่งเออมันเป็นยังไง
จริง ๆครับพี่แมน คืออยากเรียนพี่แมนกับทางท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าบริษัทเองก็ไม่มีเจตนาที่จะไปส่งเสริมนะว่าแต่งเลยแต่งเลย
อ่า
แต่วันนี้กลุ่มผู้บริโภคอายุน้อยลง
อ่า
มากๆ แล้วก็วันนี้ครับ ถ้าเรามองในแง่รถยนต์นั่งอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง Mu-X ราคาเราเปิดรุ่นคุ้มค่าใช้งานเนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่แบบมี basic safety แบบล้นเหลือเลยนะครับ
เบสิกอาครับ
แล้วก็นั่งได้ เจ็ด ที่นั่ง มีในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เกียร์อัตโนมัติ
อา
เขาไปแต่งใช้งบประมาณ แปดหมื่น บาท ราคารถยนต์ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้าน
เออ
แล้วก็เอาชุดแต่งไปอยู่ใน Finance อีก
อ๋อ ผ่อนไปใน ใน
เพลินเลยครับทีนี้ครบใช่ครับ
รถเลย โอ้ สะดวก
เพราะฉะนั้นเขาก็จะจัดทรงว่าเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าคาร์บอน ใส่แม็กสิบแปด ใส่ยางแก้มต่ำนิดนึงนะครับ ใส่โช้คล่างโช้คอัพสปริงใหม่
อา อา
จัดทรงเสร็จขับแบบนี้เท่ๆนะครับ
สบายนะครับ ก็ถึงว่าที่แบบ โอ้โฮ ทำไม โอ้โฮ ตอนหลังนี่ Isuzu ฮิตเหลือเกิน
ครับ
นะ หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบ
ใช่ครับ
แต่งกันแบบทำไมวิ่งเร็วเหลือเกินอะ
อยากเรียนท่านผู้ชมนะพี่แมนรถยนต์ทุกวันนี้คือถือว่าเครื่องยนต์สมรรถนะดีมากนะครับ
เราวิ่งบนถนนน่ะเออ เออ
แต่เพียงแต่ว่ามันมีอีกจุดนึงครับ ถ้าพี่แมนคุ้นเคยกับคำว่าคันเร่งไฟฟ้า
ครับ
ลูกค้ามองว่าพอผมขึ้นไปขับปุ๊บไม่คุ้น
เออ
แต่พอมีการติดคันเร่งไฟฟ้าวัด voltage ล่วงหน้าวัดอะไรล่วงหน้ากดปุ๊บตอบสนองปั๊บ เครื่องยนต์นะครับแรงม้าแรงบิดเท่าเดิม แต่มาตอบสนองเร็วขึ้นนี่คืออีกหนึ่งจุดเหมือนกันที่ลูกค้าก็ไปใส่กัน
อา อา ความรู้สึก
แต่ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าบริษัทไม่ส่งเสริมเลยนะครับไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เชียร์ให้ไปใส่ แต่ก็
อา
แล้วแต่ผู้บริโภคต้องสนใจว่าอันนี้ควรใส่หรือไม่ควรใส่แล้วมีผลต่อการรับประกันไหมซึ่งก็อยากเรียนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
ใช่ อา
นะครับ
ก็นะครับ ใครที่สนใจนะครับ
ครับ
ที่อยากจะออกรถนะครับ Isuzu
ครับ
ในงานนี่มีโพรโมชันอะไรบ้าง?
ปกติแล้วอยากเรียนว่าถ้าเป็นงานอย่างเช่นนะครับ Bangkok Auto Salon ทุกๆครั้งเราจะมีเงื่อนไขพิเศษนะครับแล้วก็อยากเรียนว่าเงื่อนไขเนี่ยเป็นไปตามอาชีพลูกค้า
อา ครับ อ๋อ
บางท่านรับราชการบางท่านธุรกิจเอกชน บางท่านธุรกิจ
เออ
เอส เอ็ม อี บางท่านอาจจะไม่ได้มีเรื่องของ statement เลย
อา
Isuzu ซื้อง่ายครับ
ซื้อง่ายขายคล่อง
หมายความว่า เราทำได้ทุกเงื่อนไขทุกอาชีพ
อา
เราสามารถทำให้ท่านนั้นจัด Finance ผ่านแบบไม่ยาก
อ๋อ
แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเราอยากให้ท่านนั้นผ่อนได้สบายๆ
เออ
อาจจะวางดาวเท่าไหร่ดี หรือต้องการผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ดี ก็เลยกลับมาที่คำว่าซื้อง่าย แล้วก็
อา
การรับประกันเนี่ยนะครับสามปีหนึ่งแสนกิโลเมตร แต่เรามีการซื้อ warranty package เพิ่มได้เป็น ห้า ปี หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตรก็ได้
อา
แล้วก็ดูแลให้ได้ทั้งหมดเลย
อา
ครับ
ใครสนใจนะครับก็มากันได้ครับที่งาน
ครับ
Bangkok Auto Salon นะครับ
ครับตื่นตาตื่นใจนะครับ Sexy Car Wash
Sexy Car Wash นะครับต้องมานะครับ
ต้องมานะครับ
จัดวันละ สาม รอบมั้ง
ใช่ครับ
นะครับ ก็มาชมกันได้นะครับ
ต้องขอบคุณพี่แมนกับทางผู้บริหารนะครับที่ว่า
ครับ
อุตส่าห์นะครับให้โอกาสกับทางบริษัท
ครับ
ส่งรถ Isuzu แต่งแบบพอหอมปากหอมคอขึ้นไป Sexy Car Wash ด้วย
อาขึ้นไป ล้างด้วย <chuckles>
นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเก็บไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์ให้เรานะครับ
ใช่นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ยศนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้
ขอบคุณพี่แมนอย่างยิ่งครับครับ
ผมและพี่ยศก็ต้องขอลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพี่แมนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ